รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
บริษัท กันตนากรุ๊ป จำกัด มหาชน เสนอ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
ร้อยกว่าปีแล้วโยม เจดีย์องค์นั้นร้อยกว่าปี
Miracle ดูดวงครับกับผมหมอไว้ครับวันนี้เปิดคำทำนายดวงนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับจะมีเกณฑ์เด่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ
คราวนี้พวกเอ็งเสร็จข้าแน่
พ่อทำใจดีๆไว้นะ
สวัสดีครับ พบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์ เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ เรื่องราวความศรัทธา และเรื่องสุดแปลก The Miracle เรื่องมหัศจรรย์ในวันนี้ไปไขปริศนาปาฏิหาริย์ร้อยปี ต้นโพเจดีย์และเศียรพระ ทั้งหมดเกี่ยวข้องกันอย่างไร ไปติดตามปรากฏการณ์ลึกลับเจดีย์โพปรก
วัดหน้าพระเมรุราชิการามแห่งนี้ นอกจากจะเป็นที่เกิดปรากฏการณ์ลึกลับดังกล่าวแล้ว เรายังพบว่าที่นี่ยังเป็นศาสนสถานโบราณที่เก่าแก่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของไทย เป็นโบราณสถานที่ยังคงไว้ซึ่งความงดงามของสถาปัตยกรรมศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างสมบูรณ์
วัดหน้าพระเมรุนี้สร้างขึ้นปี สองพันสี่สิบหก สมัยพระรามาธิบดีที่สอง รัชกาลที่สิบแห่งกรุงศรีอยุธยา สมัยนั้นสร้างสร้างขึ้น ถึงปัจจุบันก็ ห้าร้อยสิบเอ็ด ปี
เหตุที่ยังยืนหยัดความงดงามได้ยาวนานถึง ห้าร้อยสิบเอ็ด ปี นั่นก็เพราะว่าวัดหน้าพระเมรุแห่งนี้เป็นวัดเดียวในเขตเมืองที่ไม่ถูกเผาทำลายเมื่อครั้งข้าศึกบุกยึดกรุงศรีอยุธยา หลายคนบอกว่าที่ไม่ถูกเผาเป็นเหยื่อทะเลเพลิงในครั้งนั้น นั่นก็เพราะข้าศึกใช้วัดแห่งนี้เป็นป้อมค่ายในการเข้าตีกรุงศรีอยุธยา แต่หลายคนก็เชื่อว่าสาเหตุที่ข้าศึกไม่เผาวัดหน้าพระเมรุนั้นเป็นผลมาจากความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์แห่งองค์พระประธานที่ปกปักรักษาวัดจนรอดพ้นจากไฟสงคราม
หลวงพ่อเนี่ยก็เป็นทองสำริดทั้งองค์ เป็นปางพุทธรูปทรงเครื่องที่ใหญ่ที่สุดสวยที่สุด
พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถคือพระพุทธรูปปางมารวิชัยส่งเครื่องจักรพรรดิราชมีขนาดหน้าตักกว้างเก้าศอกสูงสามวาหล่อด้วยโลหะปิดทองทั้งองค์ นอกจากจะเป็นพระพุทธรูปสำริดที่มีขนาดใหญ่ตามคติการสร้างพระในสมัยอยุธยาตอนต้นแล้ว ยังถือว่าเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องสมัยอยุธยาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันที่สำคัญยังมีพุทธลักษณะที่วิจิตรงดงามส่งเครื่องแบบจักรพรรดิราชสวมมงกุฎมีสร้อยสังวาลทับสวงอันเป็นศิลปะในสมัยพระเจ้าปราสาททองนั่นเอง เก่าแก่เพราะสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แปลกตาเพราะภาพที่เห็นตรงหน้าคือประติมากรรมแห่งกาลเวลาที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้น ที่สำคัญมหัศจรรย์แห่งมหาโพธิ์ปรกเจดีย์ที่เห็นยังซุกซ่อนไว้ด้วยประวัติศาสตร์และความอาถรรพ์อีกด้วย
สามองค์นั้นก็ที่เราเห็นที่มีต้นโพขึ้นก็สันนิษฐานว่าจำลองมาจากพระศรีสันเพชรนั่นนะในเมืองหลวง อาจจะใส่อัฐิพระบรมวงศานุวงศ์อะไรพวกนี้เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ใส่ไว้ในเจดีย์
ข้างในมันจะเป็นแบบ มีพระมีอะไรเพราะมันเป็นอุโมงค์อะพี่มันจะมีพระหักพระอะไรอยู่ในนั้นตอนนี้ไอ้ไอ้โพรงที่นั่นเขาปิดมาหมดแล้ว ก็ไม่มีไม่มีโพรงไม่มีอะไรไม่เห็นแล้ว
เจดีย์โพปรกแห่งนี้ก็เช่นกัน ว่ากันว่านอกจากจะเป็นที่เก็บอัฐิของเจ้านายในอดีตแล้ว ยังมีบางสิ่งบางอย่างคอยปกปักรักษาเจดีย์แห่งนี้อีกด้วย
แต่ก่อนแต่ก่อนที่นี่เศียรพุทธรูปเยอะ หักหักมั่งอะไรมั่งนะบางคนก็เก็บไปก็ต้องเอามาคืน เอาไปบ้านอยู่บ้านก็ไม่ได้ร้อนของร้อนงั้นเลยก็มาคืนคืนเศียรเยอะ
ก็เศียรพระที่มีก็เพราะว่าเออว่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นอุโมงค์ไงคะเขาก็เลยวางไว้ได้พอดี อันนี้มันโพมันลากมันไหลลงมาเรื่อยๆมันจนมันปิดปิดจะจะไอ้นี่อยู่แล้วพี่แต่ก่อนมันยังไม่ปิดอย่างนี้เลย
ปรากฏการณ์ลึกลับของเจดีย์ปรกโพที่เห็นสิ่งหนึ่งที่ยังเป็นปริศนามากว่าร้อยปีก็คือมหาโพธิ์ที่ปรกเจดีย์อยู่นั้นมาจากไหน
ต้นต้นโพที่อยู่จนพระเจดีย์นั่นก็ร้อยกว่าปี ร้อยกว่าปีเพราะฉันเกิดมาก็ก็เจอแล้วเพราะบ้านฉันก็อยู่ข้างๆนี้
นอกจากจะไร้ที่มา ต้นโพที่ปรกเจดีย์ขนาดใหญ่เท่ากับสี่คนโอบแผ่กิ่งก้านเหนือยอดของเจดีย์มีโคนต้นขึ้นอยู่ช่วงบริเวณคอระฆังของเจดีย์ลำต้นเจริญงอกงามปกคลุมเจดีย์และมีรากแก้วของต้นโพเกาะชอนชัยไปตามองค์ของพระเจดีย์อย่างที่เห็นอยู่นี้ว่ากันว่าต้นโพต้นนี้ยังเป็นต้นโพสองชีวิตอีกด้วย
เดิมทีตอนนั้นกรมศิลป์เขาบูรณะทีงแล้วก็ จะตายไปทีงแล้วก็เลยขอร้องว่าบูรณะไม่ได้ก็ปล่อยมาแล้วกัน ปล่อยไว้แล้วก็เราก็ไป น้ำยาราดเร่งขึ้นมาก็ขึ้นเดิมร้อยกว่าปีแล้วโยม เจดีย์องค์นั้นร้อยกว่าปี
ไม่เพียงเป็นต้นโพที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์เท่านั้นหลายคนยังได้พบกับความอาถรรพ์ของเจดีย์โพปรกแห่งนี้โดยเฉพาะเงาร่างบางสิ่งบางอย่างที่เดินออกมาจากเจดีย์
ทีบางคนเขาก็เห็นเป็นกุมารเดินออกมาจากข้างในเจดีย์ คนงานเงี้ยบางคนเขาก็เห็นบางคนอ่ะเขามาตั้งแต่เช้าไงคะบางทีบางคนมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเขาต้องมาฝาดลานวัดให้สะอาดก่อนไงคะเพราะว่าเช้าเจ็ดโมงแปดโมงคนก็มาเที่ยวแล้ว เขาก็เห็นเป็นกุมารเดินออกมาเป็นน้องจุกเดินออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากเงาร่างกุมารเดินออกมาจากเจดีย์โพปรกแล้ว ว่ากันว่าเจดีย์ที่อยู่ใกล้ชิดติดกันยังสร้างปรากฏการณ์ลึกลับในวันพระใหญ่อีกด้วย
เป็นวันพระจะมีนกอ่ะ ออกมาจากโพรงนะสวยมากพี่ สวยมากเลยนะจะจะออกเฉพาะวันพระ วันพระใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แม่ชีเขาเห็นแต่ก่อนมีแม่ชีมานั่งนี่แม่ชีเขาเห็น ว่าเนี่ยออกมาสวยสวยมากๆเลย แต่เป็นวันพระใหญ่ๆจริงๆนะเขาถึงจะออกมา ไม่มีไม่มีใครเห็นมีวันนั้นมีแม่ชีแกนั่งอยู่คนเดียวไงคะตรงเนี้ยแกเห็น แต่ก็ ตัวเดียว แล้วก็ไม่เคยมีใครเห็นอีกเลย ไม่ไม่ ไม่มี ไม่มีใครเคยไม่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งสามต้นนี้นอกจากจะทำความสะอาดเฉยๆ
ปรากฏการณ์ลึกลับเจดีย์โพปรกและในหมู่เจดีย์เดียวกันที่มีแม่ชียืนยันว่ามีนกบินออกมาจากโพรงนี้ในวันพระใหญ่ที่เรานำมาบันทึกไว้ทั้งหมดในวันนี้ล้วนมีพยานบุคคลยืนยันทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไร คุณค่าที่อยู่เหนือความเชื่อส่วนบุคคลก็คือ วัดหน้าพระเมรุแห่งนี้คือโบราณสถานอันทรงคุณค่าที่คุณผู้ชมน่าจะไปเยี่ยมเยียนอีกแห่งหนึ่งของไทย
เราจะไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวก็ไม่ได้หรอก เราขอไปก็เท่านั้นนะโยมถ้าเราไม่ช่วยตัวเองไม่ทำงานไม่อะไรมันก็ไม่ไม่ดีขึ้นหรอก ก็ ก็เป็นบางคนที่ประสบความสำเร็จนะนะ อย่างคนเขาไปขอโน่นขอชาติมันไปหลายๆร้อยคนมันก็ต้องโดนมันต้องมีโชคบ้างแหละแต่มันไม่มากก็น้อยหรอก เราก็อย่าไปงมงาย เชื่อได้อย่าไปลบหลู่นะอย่าลบหลู่ของพวกนี้เราก็มองไม่เห็นโยม
ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือไม่นั่นขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามวัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นโบราณสถานอันทรงคุณค่าแห่งหนึ่งของเมืองไทยอย่างแน่นอนครับช่วงหน้า The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องพาไปเช็คดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศีกับอาจารย์ไว้หมอดูโอป้ากันครับ
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เสริมดวงให้ปังตลอดปี ด้วยแผ่นทองท้าววิรูปักษ์อธิบดีนาคราช เจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง ผ่านพิธีมงคลเทวาภิเษกใหญ่ เสริมบารมีค้าขายการเงินการงาน ด้านหน้ามีท้าววิรูปักษ์เป็นเทพองค์สีทอง ล้อมรอบด้วยพญานาคทั้งสี่ตระกูล ด้านหลังมีคาถาบูชา พร้อมด้วยอักขระยันต์เสริมความเข้มขลัง และพิเศษมีชุดตัวเลขมงคลให้ท่านได้เลือก วัสดุทำจากโฮโลแกรมสีรุ้งทรงพลังเรืองรอง สามารถพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ไว้ด้านหลังโทรศัพท์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ราคาเช่าบูชาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบ บาททั่วประเทศ สนใจเช่าบูชาติดต่อทาง ไลน์ Official โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือช่องทางอื่นๆ
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง